คิดถึงคุณจังของเราในวันที่สองนะคะ ยังคงอยู่กับสองหนุ่มบาสแล้วก็บอลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยเขาไม่เรียกชื่อจริงบาสกับบอลกันบ้างเลยเหรอ เรียกแต่บาสบอลบาสบอลเหรอ
ใช่ครับ
บาสบอลครับ
ผมนึงก็เรียกบอลไงครับพี่บอล
อืมเอาพี่บอลตกลงใครพี่ใครน้อง
ไม่มีครับ
จริงๆบาสเป็นพี่ครับอย่างเป็นทางการครับ แต่เราจะเรียกกันว่าพี่บาสก็เรียกกับบอลว่าพี่บอลผมก็เรียกบาสพี่บาสอะไรครับเพื่อจะได้ไม่มีใครเป็นน้อง
อืม อ๋อไม่มีใครยอมเป็นน้อง
ครับ
ก็เลยเอาข้ออ้างว่าตอนหมออุ้มเราอ่ะอาจจะจำผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs> อีกแล้วจำผิด
ก็เลยก็เลยไม่มีใครเป็นน้องครับ
จำผิด อ่าโอเคโอเคเป็นพี่ทั้งคู่
โอเคครับ
มาถึงวัยรุ่นเมื่อวานนี้ เราคุยค้างกันเอาไว้ว่าอยากเล่นดนตรีมากก็เลยขอพ่อแม่ไปเรียน
ครับ
ครับ
กศน
กศนปีหนึ่งครับ
เออเขาก็ยอมแสดงว่าเขาสนับสนุนทางด้าน
เขาก็คงไม่อยาก
จริงๆก็คงไม่
ดนตรี
อืมเขาคงไม่ไม่อยากจะให้ไปให้เขาเรียก เขาก็ไม่อยากห้ามแต่เขาก็คงลึกๆเขาคงไม่อยากให้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำหรอก
อืม
มันคือเหมือนกับว่าคือเรียนหนังสือก็คือเด็กต้องเรียนหนังสือถูกไหมครับเรียนเพื่อมีเป้าหมายใช่ไหมครับแต่ตอนนั้นมันมีความรู้สึกเหมือนกับอะไรไม่รู้ดลใจว่าเป้าหมายแล้วเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้คือเป้าหมายของเราอะไรเงี้ยครับ ก็เลยขอไปฝึกอะไรเงี้ยก็เริ่มแต่งเพลงเริ่มอะไร
อืม ทั้งคู่เลยหรือว่าทั้งสามคนอีกคนหนึ่งด้วยไหมน้องชาย
ใช่ครับทั้งสาม
น้อง
อีกคนด้วยไหม
คนเลยครับ
ชายก็เหมือนกันนะฮะ
น้องชายชื่ออะไรนะ
นิวครับ
นิวครับ
นิวน้องชายด้วยออกมาเลยสามคน
ครับ
ผมออกมาก่อนครับผมออกมาก่อน
อืมอืม
น้องยังเรียนตอนนั้นน้องประถมมั้งฮะน้อง
อ้าวน้องประถมก็ออกด้วยเหรอ
ยังไม่ออกครับน้อง
น้อง
อ๋อ
น้อง
หลังผมประมาณ
นิวไม่ได้ออกนิวมาเรียนอีกทีตอนที่ทำงานเหรอเราทำงาน
ตอน เราผมออกเทปแล้วน้องถึงเรียนกศนครับ
อืมอืมอืมอ่ะแสดงว่าพอออกมาปุ๊บก็มาเรียนอย่างจริงจริงจังๆ
ก็ช่วยกันครับ
ครับ
ไปไปเรียนไหมหรือว่า
ฝึกเองครับฝึก
ฝึก
เรียนเอง
เองครับ
เองก่อนครับ ฝึกเองก่อนครับ
ฝึกเองก่อน
ครับ
ครับ
แล้วอย่างจากนั้นไปเรียนไหม
ไม่ได้เรียนเลยครับ
พอออกเทปถึงไปเรียนครับไปเรียนในสิ่งที่
จะได้เรียนครับ
อ๋อ
ไม่รู้ครับ
อืมอืมอ่ะทีนี้พอออกมาพอมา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 ฝึกเองเนี่ยเราเราใช้ชีวิตยังไงอะครับแล้วตอนที่เพื่อนเข้าไปโรงเรียนกัน
ก็ตื่นมาใช่ไหมก็ก็ซ้อมอย่างเดียวเลยครับก็ตีเมื่อก่อนผมก็ตอนที่เล่นเริ่มเล่นกลองก็ไม่มีกลองครับก็ซื้อโต๊ะพลาสติกมาตั้งต่อกัน
ก็ตื่นมาก็เล่นกีตาร์ เล่นกีตาร์ ตีโต๊ะ
แล้วก็เอาพวกไอ้เก้าอี้หวายครับมาตีครับทำให้มันไม่ดังแล้วก็ซ้อม ไปซื้อเทปมามันจะมีเขาเรียกว่าคู่มือสอนกลองครับมันเป็นสมุดกับเทป
อืม
แล้วก็จะเปิดเทปก็ฟังจังหวะที่หนึ่งตึกแล้วก็เหยียบตามโป๊ะแล้วก็ตีตามตีลมนึกออกไหมครับแล้วก็ซ้อมแล้วก็ไปซ้อมในห้องซ้อมกันอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ซ้อมอยู่เงี้ยเป็นเป็นปีครับ
ก็แสดงว่ามุ่งมั่นมาก
ซ้อมมุ่งมั่นครับ
ก็ประมาณนั้นครับ
ในในขณะเดียวกันก็เล่นดนตรีกลางคืนไปด้วย
ตอนนั้นยังไม่เล่นดนตรีกลางคืนครับเพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงฝึกซ้อมซึ่งเอาชนะบ่มบ่ม
ครับตอนนั้นไม่เล่นดนตรีคือครับตอนนั้นคือเป็นเป็นช่วงที่แบบเหมือนกับบ่มบ่มตัวบ่มตัว
อ่า
พอกลับไปเรียนม สี่ ก็เล่นดนตรีกลางคืน
อ๋อ
ไปประกวดดนตรีอะไรเงี้ยครับ
นี่คือคิดกันเองเลยใช่ไหม
ใช่
ชื่อนี้ครับ
สองคน
ครับใช่ครับ
คือตอนนั้นน่ะตอนที่ผมซ้อมตีกันทุกวันเลยครับ ตอนนั้นผมยังผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมได้เสียเงินกับการซ้อมตีทุกวันทุกวัน เพราะซ้อมตีทุกวันนะครับเป็นคนบ้าซ้อมตี
อืม อืม
ก็คิดว่าเราน่าจะหาร้านเล่นนะ เราจะได้ซ้อมตีด้วย โดยที่เราต้องเสียเงินค่าห้องซ้อม แล้วเราได้เงินจากการเล่นดนตรี
อืม
ก็คิดอย่างนี้ก็
ก็เลยไปออดิชั่น
ไปตะเวนตะเวนออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เล่นได้อยู่
อ๋อ
สามที่
เออคืนนึงเล่นสามที่เลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่มันจะมีผับเย็นอะ
คือเมื่อก่อนมันจะ มันมีผับมันอยู่ในห้างครับแล้วห้างปิดสามทุ่มเราเล่นทุ่มหนึ่ง
อืม
เราก็เลิกสองทุ่มแล้วสี่ทุ่มเราก็เล่นที่หนึ่งแล้วอีกเที่ยงคืนเราก็เล่นอีกที่หนึ่ง
อืม อืม โอ
แล้วกลับบ้าน้ตีสอง
ใช้ชีวิตอย่างนี้ได้อยู่ประมาณสัก
เราก็ตื่นหกโมงแล้วก็ไปโรงเรียน
แป๊บเดียวครับ
อ่า
เนี่ย
ไม่ถึงสองเดือนเลยฮะ
ไม่นานครับ
เพราะว่าไม่ไหว
มันมีมันม
เออีมันไม่ไหวนะมันไม่ได้พักไง
ไม่ไหว ครับมันไม่มาแต่มันก็
ก็ต้องออกจากโรงเรียนอีกป่ะ
ไม่ไม่ออกครับ
ไม่ออกครับ
หรือว่าหยุดเล่นดนตรี
ผมก็ไม่หยุดเล่นดนตรีครับ
เดี๋ยวเล่นเล่นจริงคือเพราะ
ก็เหลือที่สุดท้ายที่เดียวที่เล่นนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนที่หยุดเลยจริงๆก็
ช่วงงานเฮชีวิต
เป็นช่วงช่วงอันเหตุชีวิตครับก็วันวันวันที่เรามาเล่นเล่นดนตรีในร้านใช่ไหมครับแล้วก็มีศิลปินเข้ามาเล่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากเป็นแบบเขาอะไรเงี้ยก็เป็นวงวงดังๆในสมัยนั้นครับ
หักเหของ อืมอืม
แล้วมีเรามีความรู้สึกว่าพอคนมาดูเนี่ยคนมันเยอะมากเมื่อก่อนคนมาดูคอนเสิร์ตในผับมันจะเยอะมากเพราะผับมันปิดเช้านะครับคนก็ดูเยอะมากก็เหมือนกับว่าเมื่อไหร่จะลงสักทีหมายถึงพวกเราเนี่ยเมื่อไหร่จะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ลงสักทีจะรอดูศิลปิน
อ๋อ เออ
คือ
อ่า
เออ
คือปกติเราเล่น
นั่นนี่คือ
เออเราเล่นก่อนเขา
ใช่ครับเนี่ย
เราเล่นเนี่ยคนมันจะไม่ได้เยอะฮะก็มีคนมาแบบกินลงกินเหล้าหรือกินอาหารกันมาใช่ไหมฮะประมาณนั้น
ครับ คือปกติเนี่ยคือเราก็คิดว่าคนที่มาดูก็มามา hang out กันมากินเหล้ามาสูบบุหรี่กันมาเที่ยวกันใช่ไหมครับแต่พอศิลปินมาคือคนเขามาดูแล้วคนมัน
อืมอืมอืม อืม
บรรยากาศมาคู่อะแบบเมื่อไหร่จะลงลงได้แล้วรออยู่เข้ามา
เยอะมาก มันรู้สึกแบบ
อ๋อ
แล้วอะไรมันมีความรู้สึกเนี้ย
พอศิลปินมาเราเราแบบว่าเขาทิ้งเราเลยใช่ไหม
เราเล่นอยู่ไม่ใช่เราเล่นอยู่ฮะแต่มันความรู้สึกว่าเหมือนว่า
เมื่อไหร่จะลงสายตาแบบอ่ะเล่นอีกแล้วเหรอสมมติเราจบเพลงปุ๊บเราขึ้นเพลงอีกใหม่เงี้ยก็
เออเหมือน อะไร เอ๊ะเมื่อไหร่จะลงอะไรเงี้ยเพราะว่าศิลปินมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบอึดอัดใช่ไหม
เชื่อไหมวันรุ่งขึ้นผมผมขอออกเลยนะ
วันวันวันรุ่งขึ้นผมก็เดินไปขอพี่ครับพี่ครับผมขอออก
ผมขอออก
อืมน้อยใจ
เปล่าครับผมก็บอกว่าผมจะทำไม่ได้ผมก็ออกมาผมก็มาแต่งเพลงทำเป็นอัลบั้มเหมือนคนบ้า
ไม่ได้น้อยใจครับ เหมือนคนบ้าตอนนั้นเหมือนคนบ้าครับแต่งเพลงเอง
แต่งเพลงตัวเองซ้อมเพลงตัวตัวเองเหมือนคนบ้าครับแล้วก็เอา
ซ้อมเพลงตัวเอง
demo ไปเสนอ
บ้าทั้งคู่เลยเหรอ
ทั้งสามคนเลยครั
สามคน
<laughs>
บ
พี่น้องฮะ
สามคน
ครับ
ตายแล้วแล้วแม่ทำยังไง
แม่เขาไม่ว่าแม่ผมเห็นว่าผมมีความสุขไหนแม่ก็
นะครับ
เออเออน่ารักอืม
มาให้ครับ บ้านผมเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ก็เป็นตอนเป็นนักเรียนนี่เล่นดนตรีกลางคืนได้เดือนหนึ่งสามหมื่นบาทก็ถือว่าเยอะนะครับในสมัยสิบกว่าปีสิบ
อืม ต้องแบ่งกันเองไหมหรือคน
ก็คนละหมื่นครับคนละหมื่นสามคนก็สามหมื่นก็รู้สึกว่า
อืม
ทำไมเงินมันเยอะจัง
เออเยอะเพราะตอนเด็กรู้สึกมันเยอะมากเลยครับ
อืม
ไม่รู้ไปใช้อะไรด้วย
ก็เลยเอาตังค์ที่เล่นดนตรีกลางคืนมาทำ
อืม
demo
ใช่
แล้วก็เอา demo มาเสนอ
อืม
ไม่มีใครเอาเลย
ไม่มีใครเอาครับ
อืม
ครับ
นานไหมเสนออยู่นานไหม
โอ้ยนานครับ
ผมก็
คือมันจะเป็น
มัน
format เดียวกันเลยครับเดี๋ยวพี่ติดต่อกลับ
เดี๋ยวพี่ติดต่อกลับนะน้อง
พอเราไปขึ้นเดี๋ยวพี่ติดต่อกลับ
ไปที่ไหนบ้างไปตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ทุกค่ายครับ สิบสิบหกจะสิบเจ็ดครับ
สิบหก
อืม
ประมาณสิบหกหรือสิบเจ็ดประมาณ
ไปทุกค่ายเลยครับทุกค่ายเพลง
ไปกันเองเลยสามคน
ใช่ครับไปทุก
ใช่ครับ
อืม
ค่ายเพลงในเมืองไทยครับไปจนแม่เขาท้อครับแต่เราไม่ท้อ
ก็ไปจนแบบว่าตอนที่ผมเป็นนักร้องแล้วพี่ที่บอกผมไม่เอาผมไม่แหละไม่เอาผมอะ
อืม
ก็งงกันคือ
ก็งงว่า ตกลงไง
ตอนนั้นก็มองว่าเราก็คงยังไม่ไม่ไม่พร้อมยังยังไม่แข็งแรงพอเลยครับ
ไม่ไม่ไม่พร้อมอะไรครับ
ตอนนั้นเราเราทำเราทำเพลงแนวไหนคะ
แบบนี้ครับ
ถ้าแบบนี้แหละครับ
ร็อกเหรอเป็นออก
แบบบางแก้วที่บางแก้วเป็นนะครับ
ใช่ครับคือบางแก้วคือตอนนั้นคือผมไม่ได้อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่อีโก้อะไรครับผมต้องมีแบบแบบจุดด้อยจุดอะไรอ่ะมันถึงแบบว่าเขาถึงแบบว่าไม่ไม่สนใจหรือเราอาจจะไม่มี
อืม
เอกลักษณ์หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าเขาเลยไม่สนใจเราอะไรเงี้ยก็ไปหาไปหาไปหาอะไรครับ
อืมอืม
ก็ท้อนะครับตอนนั้นก็แบบไปทุกที่ก็ไม่มีใครสนใจเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
แล้วเราไปเสนอนี่คือเราเราทำเป็นเป็น demo ให้เขา
demo ครับเป็นเทป
เทปเทปครับ
แล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อืม
มีเพลงสิบเพลงครบเลยครับ
โอ้แล้วตอนนั้นวัยรุ่นด้วยไม่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ไปใช้ชีวิตวัยรุ่นเที่ยวเล่นกับเพื่อน
คือตอนนั้นมุ่งมั่นมากครับว่ามัน
มันมันมันไม่ได้คิดตรงนั้นเลยนะฮะ
มันต้องทำให้ได้เลยครับ
มันไม่ได้คิดสนใจเรื่องแฟชั่นเรื่องอะไรเลยฮะ
ไม่ได้สนใจ
ๆอืม
มันคิดว่าเฮ้ยวันนี้เลิกเรียนละป่ะรีบไปที่ที่ผับคือเราซ้อมดนตรีครับเพื่อ
สนใจว่า ไปดีกว่า
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าชีวิตก็เหมือนรอความหวังว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นวันของเราสักทีอะไรครับ
ที่จะเล่น เมื่อไหร่จะ แค่นั้นเลยครับ
แต่เราก็เป็นคนไม่ท้อก็พยายามทำทุกอย่างจน
อืม อืม
จนได้มาเลยครับ
อืมและสุดท้ายอะไรที่ทำให้มีคนเข้ามาสะดุดเรา
จริงๆตอนก่อนนั้นน่ะก่อนที่จะมาเป็นก่อนที่จะเป็น
มันต้องเท้าความก่อน
บางแก้ว
บางแก้วเนี่ยผมก็เล่นดนตรีแต่ว่าเล่นดนตรีแล้วชนะเลยเขาเรียกเป็นเหมือนอะไรนะเปิดปิดเบรกนะครับ
เปิดปิดเบรก ในรายการสี่สิบ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงได้ไปปิดเบรกที่นั่น
ผมเล่น เรื่องเรื่องคือมีมีน้องคนหนึ่งก็โทรมาบอก ว่าเออเห็นมีนักดนตรีเป็นวัยรุ่นเขาเปิดเบรกกันอะไรเงี้ยผมก็เหรอเออผมก็เลยนั่งรถไปดูเขาอัดรายการ
อืม
วันนั้นวันโชคดี
แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาอัดรายการกันวันไหนผมไปวันอังคารแล้วพอดีเขาอัดรายการกันพอดี
วันนั้นน่ะไป
อ๋อ
แล้วผมก็ไปเดินไปถามพี่โปรดิวเซอร์ในรายการตีสิบว่า ถ้าผมจะมาเล่นอย่างเงี้ยต้องต้องทำยังไงครับ
อืม
เขาก็บอกว่าก็ต้องส่งเทปมาออดิชั่นดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
ประมาณนั้นนะเขาบอก
แล้วแล้วมันมีคนออดิชั่นเยอะไหมครับ
อืม
บอกว่าเยอะอะไรเงี้ยครับ
ก็ประมาณสักร้อยสองร้อยวงอาทิตย์หนึ่งเขาบอกงี้ผมบอกโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย
จริงๆแล้วเขาอาจจะขู่เราก็ได้นะอาจจะอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น
อ่า เขาบอกว่าได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวผมไปอัดมาวันรุ่งขึ้นผมก็ไปอัดมาอีกวันหนึ่งผมก็ส่งมาให้เขา เขาบอกเขาฟังเสร็จแล้วเขาก็โทรกลับมาบอก
อัดได้เลยไหมคะ
อัดอัดได้เลยไหมบอกได้ครับ เราเขาบอกว่าเราเล่นเพลงอะไรได้บ้างผมก็เลยบอกว่า
บอก แล้วแต่พี่เลย
พี่เขียนมาเลยครับจะให้ผมเล่นเพลงอะไร
ตอนนั้นเล่นตีกลางคืนนะครับมันก็แบบ
เล่นเพลงคือจะเล่นได้หลายเพลงมาก่อนใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็เขียนมาแล้วก็ไปเล่นเล่นเล่นอยู่ก็มีอาอาอาวิทยาเขาก็เดินมาเราก็ซ้อมเพลงเราก็
แต่ไฟดับ
sound check เล่นเพลงพวกเราว่าท่อมอะไรเงี้ยครับเพลงเก่าๆสมัยนั้นน่ะแล้วอาวิทยาก็เดินมาไฟก็ดับปุ๊บ
เราก็ท่อม บอกว่าเฮียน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 ไว้เฮียนเฮียน
เขาบอกเฮียบอกว่าปกติคุณวิทยาวัฒน์ไม่เคยเดินมาเขาบอกไงอ๋อผมบอกโหพี่สงสัยผมไม่โชคดีผมก็ยกมือไหว้อย่างเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นไปก็ พอหลังจาก on air ปุ๊บก็มีทุกค่ายเพลงโทรมาวันรุ่งขึ้น
เออ
แล้วผมก็นึกในใจ
อืม
ก็ค่ายนี้ก็ส่งไปแล้วนี่หว่าค่ายนี้อ๋อส่ง
จำ เอออันนี้ก็ส่งอันนี้ก็ส่ง
ส่งส่งแล้วนี่หว่าเมื่อกี้คุยสองคนจำกูไม่ได้เลยวะ
เออ
ประมาณนะครับก็ก็วันนั้นก็แบบไอ้มันก็เหมือนก็พอวันนี้มันคงเป็นวันของเราแล้วอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
เอา demo อีกงานที่แต่งไปเข้าไปเสนอบริษัท
นานไหมคะนานไหมเล่นปิดเบรกของตีสิ
ไม่นานครับไม่นานครับมันจะเป็นช่วงๆครับ
ไม่นานครับ จริงๆเล่น หมายถึงว่าเล่นแค่ครั้งเดียวครับแต่ทั้งรายการ
มันจะเป็นช่วงๆแต่มันเป็นทั้งรายการนะครับเป็น
แค่นั้น
อ๋อ
ช่วงๆครับ
เองครับอันนั้นอาจจะเป็นจุดพลิกชีวิตก็ได้ครับ
เออ เออเออเขา
ครับก็รู้สึกว่า
ตอนนั้นเขาตอนนั้นเขาอยู่ช่องอะไร
ช่องสามครับ
อ๋อช่องสามย้ายมาช่องสามแล้วใช่ไหม
น่าจะช่องสาม น่าจะช่องสาม
ครับช่องสามครับ
เอ้ยหรือเขาอยู่ช่องสามอยู่ช่องเจ็ดเขาอยู่ช่องเจ็ดก่อนแล้วย้ายมาช่องสามอ๋อช่องสาม
ช่องสามครับ ช่องสามครับ
อ่ะโอเค
ตอนนั้นไปอัดรู้สึกว่าจะที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
อืมอืม
ก็ไปอัดรายการแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มีคนโทรมาเต็มไปหมดแล้วก็ ฮะมีทุกค่ายเลยครับโทรมาผมก็อืม
มีหลายเยอะเลย
งง
ตอนนี้เลยเลือกไม่ถูกเลยจะไปค่ายไหน
ๆตอนนั้นที่เลือกก็มีค่ายมีค่ายมีค่ายหนึ่งบอกว่า
มีมีมีใครหนึ่งบอกว่าน้องเดี๋ยวพี่มาเซ็นสัญญาที่บ้านเลย
พี่เซ็นสัญญาที่บ้านเลยแต่เราคิดในใจว่า เราก็ยังอยากไปอยู่ที่ในความรู้สึกเด็กๆอ่ะก็อยากเห็นว่าอยากไปอยู่ค่ายใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับแกรมมี่
อืมแล้วแล้วตรงตอนที่พี่แกรมมี่เนี่ยเขารู้ไหมว่าคุณก็ไปเสนอเขาแล้ว
ครับ อ่ารู้อ่า
ผมไม่แน่รู้ที่หลังปะ
รู้ที่หลังครับรู้ที่หลัง
รู้ที่หลังเพราะ
รู้ที่หลังครับ
อ๋อ
มันจะมีอะไรอาร์ติสอะไรตาม
เมื่อก่อนจะเป็นมันมี
อ่า
จะแยกกันครับ
แผนกแผนกสรรหาศิลปินอะไรเงี้ยครับ
อ่า
พอออกเทปก็เล่าให้เขาฟังกับพี่เนี่ยผมเคยมาเสนอที่ด้วยนะเนี่ย
ครับ ผมก็บอกพี่พี่จำผมไม่ได้ไงผมจำพี่ได้แม่นเลย
อืมอืม อ๋อ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะจุดพลิก
ครับ
ใช่
ชีวิต
ชีวิต
ใช่ครับ
อืม
ก็เรียกว่าพลิกเลยก็จริงๆครับ
ตอนนั้นเท่าไหร่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดกว่าๆครับ
สิบเจ็ดผมออกเทปตอนอายุจริงอายุสิบเจ็ด
กว่ากว่า
สิบ
นะฮะ
อืม
ก็ออกเทปปุ๊บก็วันเกิดพอดีก็เลยสิบแปด
อืมแล้วไอ้เขาเรียกอะไรนะ ช่วงที่เป็นวัยรุ่นเราก็ไม่ไม่ได้
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับผมว่าชื่อวัยรุ่นผมไม่มีวัยรุ่นผมไม่ได้ที่เดินเที่ยวห้างไม่อะไร
คือแต่ตอนที่เป็นวัยรุ่นคือเราเหมือนกับว่าเรามีเป้าหมายครับ
ครับ
คือความจริงอ่ะเรียนสายวิทย์นะครับ
ใส่วิทย์
แล้วที่บ้านอยากให้เป็นตำรวจ
อืม
พ่อก็อยากให้เป็นตำรวจ
แบบคุณพ่อ
นี่คือวีรกรรมแสบฮะ
แต่ผมก็
ฮะ
นี่มีเวลาแก
นี่คือวีรกรรมแสบ
วีรกรรมของเราก็คือว่า
เรานัดกัน
แสบตอนวัยรุ่นเนี่ยเหรอที่
คือตอนตอนที่ไป
เรานัดกันว่า
ตอนตอนที่เราไปไปสอบ
เห็นว่าวีรกรรมแสบนึกออก
ความดีมันเยอะมากครับ
<laughs> พูดเล่น
มันจะนึกไม่ออกจริงเอาต่อ
เอาโอเคโอเคอ่ะต่อ
คือก็คือว่ามันเป็นวีรกรรมที่แบบว่า ตอนนั้นรักดนตรีแล้วมีเป้าหมายว่าพวกไงต้องเป็นศิลปินนักร้องให้ได้
อืม
แล้วแต่พ่อก็อยากให้เป็นตำรวจ
ท้าความก่อนไหม คือก่อนหน้านี้อยากเป็นตำรวจฝาแฝดตอน
ก็คือ อ่า
เออ
นั้นไม่อยากเป็นนักดนตรี
ครับ
เออ
เพราะตั้งใจเรียนมาครับเรียนก็เรียนดีๆมาแล้วก็เรียนแล้วแบบพอมาชอบดนตรีก็รู้สึกเฮ้ย
เรียนสายวิทย์มา พอไปเล่นดนตรีกลางคืนแล้วก็รู้สึกแบบมันเริ่มอิน
มันเริ่มแบบ เฮ้ยเริ่มนี่แหละชีวิตเราแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยไปสอบ
ก็นัดกันว่าแบบเฮ้ยอย่ากานะเว้ย
อะไรนะ
ปกติเขากลัวสอบไม่ติดใช่ไหมฮะ
อยากกา อันนี้กลัวสอบติดกลัวสอบติด
กลัวสอบติด
อ๋อ
คนแล้วไม่ติดคนนึงหรือกลัวสอบติดแล้วไม่ได้เล่นดนตรีก็เลยเตรียมว่าไม่ต้องการนะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าทำข้อสอบคือเอาเล็บจิกอะข้อนี้ทำได้ก็เอาเล็บจิก
ตีไว้
ทำได้อันนี้ทำได้ทำได้ทำได้อะไรเงี้ย
แล้วก็ลงมาคุยกันยากกว่าแบบก็ยากเหมือนนะแต่ก็ไม่ยากมากอะไรเงี้ย
ก็ก็ยากเหมือนนะ อะไร
อืม
ไม่ได้เก่งอะไรนะแต่มันเออกลัวกลัวแบบกลัว
กลัวติดกลัว
กลัวติด
บาสติด
ติด
กลัวติด
กลัวบาสติดแล้วบอลไม่ติดแล้วบอลติดแล้วบาสไม่ติดอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ความจริงเห็นมาคนก็นั่งจ้อยกันเต็มไปหมดเลย
แต่เราแบบ
แล้วตกลงติดไหม
มันไม่ได้กาข้อสอบผมใช้เล็บจิก
ไม่ได้กาครับ จะเล็บจิกออกไหมครับ
อ๋อ
เล็บจิก
แล้วพ่อรู้ไหมล่ะ
บอกแม่ครับ
มารู้ที่หลังไหมครับ
ดูที่หลังครับ
อืมก็คือไม่อยากคือไม่อยากทำไมไม่บอกเขาตรงๆว่าไม่อยาก
ไม่ยาก คือบ้านผม พี่น้องจะเรียนแบบเก่ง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 กันหมดเลยครับ
เรียนเก่งขึ้นอยากจะเก่งกันหมดเลยครับ
อืม
พี่สาวผมจบปริญญาโทจุฬาลงกรณ์ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะเก่งไหม
อืม
ก็จะแบบเรียนเก่งๆกันทั้งว่านเลยครับ
ก็เรียน
อืมอืม
เขาก็เหมือนตั้งความหวังว่าไอ้นี่คนนี้จะเป็นนี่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 เลยครับแต่ด้วยความที่ว่าคุณพ่อผมเขาไม่อยากให้ลูกแบบถูกบังคับอะไรเงี้ยหนูอยากเป็นอะไรหนูเป็นลูกหนูอยากทำอะไรหนูทำลูกอะไรเงี้ยเขาเขาให้แบบพื้นที่กว้างมาก
อืม อืม อืม
มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ
อ่าชีวิตก็เริ่มต้นแล้วได้เริ่มเริ่มเข้าสู่ตึกใหญ่แล้ว
ครับ ก็เลย ก็เลยพอมาอยู่แกรมมี่แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ยการเป็นศิลปินมันก็ยากเหมือนนะคือเราก็ทำเพลงไปนะครับแต่ยังไม่ได้เซ็นสัญญา
อ๋อคือเขาเรียกไปแต่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาในขณะที่บางค่ายเขาโทรมาว่าให้เซ็นสัญญาเลยแต่
วันที่เราเซ็นสัญญา วันที่เรา
ใช่ใช่
เราไม่เอา
เซ็นสัญญานั่นคือ
วันนั้นน่ะเราเราเราตัดสินใจเอาไงดีฟ้าพัดอะไรที่นี่เขาให้เลยนะอะไรเงี้ยเกิดไปที่นี่อาจจะไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ย
วันวันที่เข้าตึกมาใช่ไหมก็ก็ทำเพลงนะครับแต่งเพลงก็มาเสนออะไรมาเรื่อยๆแล้วก็
คุยกัน
ยังไม่ได้เซ็นสัญญาครับ
อืมกี่ปี
จน
แป๊บเดียวครับผมมาถึงไม่กี่เดือน
ผมมาถึงเดือนสิบผมได้ออกเทปเดือนสามของปีต่อมาก็
ออกออกเทปเลย ผม
อ๋อ
คือประมาณห้าเดือน
ถืออาจจะโชคดีเลยครับ
อาจจะโชคดีนะครับ
มาถึงปุ๊บก็ให้แบบผมไปเรียนเต้นผมก็บอกให้เราไปเรียนเต้นทำไม
ตอนนั้นก็จะมีก็จะมีพวก
เกี่ยวอะไรกับเราเนอะเลยแบบเออไปเรียนเต้นก็เจอแบบเพื่อนๆที่ออกเทปกันเลยครับ
ไปเต้นก็คิด
เขาเขาใจ
แล้วเรียนไหมได้เรียนเต้นไหม
เรียนครับเรียนผมไปเต้นอยู่ประมาณสักสองสามอาทิตย์
เรียนครับ
แล้วเต้นยังไงเต้นยังไงเต้นได้ไหม
คือไม่ได้เต้นนะครับคือคนหนึ่งเขาแบบเต้นกันไปแล้วคือเต้นแบบบินนงบิสนี่สเปียใช่ป่ะ
คือด้วยความที่เราเป็นเด็กใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าพอมาอยู่องค์กรเนี่ยอ๋อมันอาจจะเป็น basic ในการ
อ๋อ อ๋อมาเซซิกต้องต้องเรียนเต้นนะ
แต่มาคิดไปคิดมามันไม่ใช่แนวกูแล้วนะแบบนี้
ไม่ใช่เนอะ จริงๆพี่เขาเต้นแล้วเขาเหมือนแบบ
ก็เลยก็เลยไปบอกพี่พี่ผมไม่เต้นได้ไหมครับ
ใครพี่กันนะครับแบบเขาสอนไปแล้วอะสอนเพื่อนๆไปแล้วอะแบบเต้นไปแล้วครึ่งเพลงอะบาสบอลตามไม่ทันตามให้ทัน ผมจะไปตามอะไรทันนะพี่ผมก็ดูเฮ้ยเอาไงดีวะบาสก็คุยกันบอกพี่ไปขอนะไม่อยากขอเขาไม่เรียน
เอา ผมเราคิดว่าบอก ไปเรียนได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์บอกบอลบีเนี่ยไม่ใช่แล้วล่ะ
บอก ไม่ใช่แล้วละ
บีดบีดก็สอนอันนั้นท่าเลย
บี บีนี่ไม่ใช่แล้วล่ะฮิปฮอปอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วแล้วก็เลยก็เลยบอกพี่ครับ
จุดจุดเปลี่ยนมาตอนที่เขาบอกให้เราออกมาคิดท่าเต้นนั่นแหละเราคิดว่า พัดบอลออกคิดท่าเต้นเออ
เอ๊ะ
พี่ผมคิดว่าผมคงทำไม่ได้เลยครับพี่
ก็เลยไปบอกพี่ว่าพี่ผมผมผมไม่ขอเต้นนะเพราะว่าผมว่าเต้นไปผม
อืมใช่ครับ
เสียดายตังค์พี่ส่งไปผมเรียนผมก็คงไม่เกิดประโยชน์
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่าเมฆท้อเล็กๆเลยครับเขาเขาอาจจะให้เราออกมาเต้นปะวะหรือจะเป็นแบบพี่มอส
อ่า
เออ
พอคิดแบบ หน้ามันก็ไม่ให้ด้วยไงครับ
อะไรเงี้ย
เออคือเราเราอยากออกแนวที่ต้องเล่นดนตรีใช่ไหม
อยากทำใช่ครับ
อยากเล่นดนตรีครับรู้สึกว่าเราเล่นดนตรีแล้วเราเราเรามั่นใจเลยครับ
อืม
มากกว่าครับถ้าถ้าอยู่เฉยๆมันไม่ไม่มั่นใจครับ
อ่ะ อืมอืมอ่ะชีวิตก็เริ่มต้นเข้าสู่วงการถนนสายดนตรีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูซิว่าและมันเป็นอย่างที่เราคิดไหมเราอยากได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่าพรุ่ง
ครับ ครับผม
ครับผม
นี้เจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ